สภาพไปทำงาน ใส่เสื้อผ้าไว้ในถุง แล้วก็วิ่ง สภาพไปทำงาน ดูดิ
ไป วิ่ง
ฝนตก วิ่ง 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 โอ้โห ขยันจังเลย ตายแล้ว ยัง
ไม่ได้เริ่มงานแล้ว เสื้อกูเปียกเลย
อะไร ยังไม่เริ่มงานเลย
คาถาผมได้ผล
คาถานี้ได้ผลจริงๆ ไม่ได้แต่ฝนอย่างเดียวนะ ได้เปียกด้วย
ระวังลื่นนะมึงนี่
ไป วิ่งก่อน โอ้โห รอด้วย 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 โอ้โห ดูสภาพดิ เหมือนหนูตกน้ำเลย
มันมา
เหมือนสภาพ เหมือนหนูตกน้ำเลย
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
ดูสภาพ ดูสภาพ
อันนี้มาถึงร้านแล้วนะครับ
เหมือนหนูตกน้ำ
เปียกเป็นลูกหมาเลย
เอาช่องไหน ออกวันไหนรายการ
เอาลงคลิป ลง
ลงติ๊กต็อก
ดูสภาพเหมือนหนูตกน้ำเลย สภาพ เอาขึ้นดิ